สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้ <coughs> เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรือนไมล์ DMAX เข็มกวาด ปี 07-11 นะครับ ตัวนี้เป็นเรือนไมล์เข็มกวาดนะครับ DMAX ปี 11 หน้าส้มนะครับ ลูกค้าซื้อจากผมไปนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า เลขเข็ม วัดรอบกับเข็มวัดความเร็วเนี่ยมันไม่ตรง น่าจะเป็นไปได้ว่าจากการขนส่งมีการกระแทกก็เลยทำให้ ตัวเข็มเนี่ยมันเลื่อนนะครับ ลูกค้าก็เลย ส่งกลับมาให้ผมช่วยตั้งเข็มไมล์ให้นะครับ แล้วก็เห็นว่า จะให้ทำจากจอ บอกระยะทิป A ทิป B อะครับ จากสีส้มให้เป็นสีขาว แล้วก็ไม่ทราบว่า น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ กดเข็ม เรือนไมล์แน่นไปทำให้มีเสียง คลืดเสียงกระตุกเวลากวาดนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ เรามาเปิดพร้อมๆกัน เดี๋ยวมาดูสภาพโดยรวมกันก่อน เรือนไมล์ผมส่งมาให้คือเป๊ะทุกอย่าง เพราะว่าเรือนไมล์ตัวนี้เนี่ยถอดจากรถผมเองนะครับ เรามาดู พร้อมๆกันครับ กล่องนี้เยินมาเลยนะ <laughs> ลูกค้าที่จะส่งเรือนไมล์กลับมาซ่อมหรือว่า มาติดฟิล์ม MID นะครับ ยังไงรบกวน แพ็คมาหนาๆหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวขนส่งทำให้ กล่องมันแตกกล่องอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมัน มีปัญหากันนะ พูดตรงๆตรงนี้เราพูดคุยกันก่อน ผมก็ใช้ YouTube เป็นสื่อกลางนะ ให้เพื่อนๆลูกค้าที่ซื้อเรือนไมล์หรือจะซ่อมจอ MID เนี่ยให้ทราบว่าควรจะทำยังไงเนาะ เดี๋ยวเรือนไมล์มาดีๆแล้วมาแตกที่ผมอย่างเงี้ย ก็โทษผมไม่ได้นะ บอกตรงๆ ตอนผมแพ็คไปผมแพ็คไปแน่นกว่านี้นะ เนี่ยครับเวลาซื้อเรือนไมล์จากผมไปเนี่ย ผมจะแปะวอยไปให้ ถ้าวอยขาดอย่างนี้นะ ถือว่าประกันไม่มีแล้วนะ ผมบอกไปก่อนเลย เนี่ยผมมีวอยแปะให้ทุกอันนะครับ แล้วก็มี วันที่ส่งของไป นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องจ่ายไฟดูว่าอาการเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ปลั๊กตัวเดิมเนาะวิธีการจ่ายไฟก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง อธิบายกันแล้ว เพราะว่าเคยพูดไปในคลิปแล้ว แล้วก็คลิปรีมิกก็พูดไปแล้วนะครับ ว่า ต่อยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยดู เข็มก็ค่อนข้างตรงนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยว ผมจะจ่ายไฟดูความผิดปกติ ว่ามันกวาดมีเสียงมีอะไรไหม ตอนเข็มกวาดผมจะไม่พูดอะไรนะ ผมจะคอยฟังเสียง หลังจากสั่งให้มันกวาดแล้ว ถ้าปกติ ผมก็จะลองเทสไมค์ดูว่า มันกวาดได้สุดกวาดได้เลยไหม วิธีการ กดเทสไมค์ก็ เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต พันสายไฟม้วนสายไฟก่อน เดี๋ยวเรามาคอยดูไปพร้อมๆกันนะ ผมจะเงียบว่ามีเสียงผิดปกติหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีเสียงอะไรผิดปกตินะ เดี๋ยวผมจะ ทำการ กดไมค์ให้มันกวาดและตัวเลขมันหมุนดูซิว่า มันผิดปกติตรงไหน ถ้าไม่ผิดปกติก็คงแค่ตั้งตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็ตรงอยู่แล้วนะผมว่า เดี๋ยวผมจะทำการ กดเรือนไมค์นะครับ แล้วเช็คดูว่าเข็มทุกอัน หน้าจอ ตัวนี้ครับ ใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ หน้าจอวิ่งปกตินะ เห็นไหมครับ ตัวจอ LCD ทำงานปกตินะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะกดหรือว่าเข็มกวาดหรือมีเสียงอะไรไหมนะ เข็มทุกตัวใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่ามีเสียงคลืดนิดนึง นะครับ น่าจะเป็นเพราะว่า ลูกค้าตั้งเข็ม แน่นไป ตัวเข็มตัวนี้เนี่ย ไปชนกับ ตัวเพจหน้าจอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเรือนไมล์แล้วก็ ตั้งเข็ม วัดรอบ กับเข็มไมล์ใหม่นะครับ แล้วดูซิว่ายังจะมีเสียงอีกหรือเปล่า หลังจากตั้งเสร็จ เพื่อความสบายใจของลูกค้าผมจะเอาตัวนี้ไปลองในรถ นะครับ ไปลองกวาดในรถให้ลูกค้าดูว่าชัวร์แล้วครั้งนี้นะครับ คือแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ เห็นไหมครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย คือในคลิปอะไม่ได้ยินแน่นอนแต่ผมต้องเอาหูเข้าไปใกล้เรือนไมล์ถึงจะได้ยินนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราแกะหน้ากากตัวนี้ออกมาแล้วก็ตั้ง เข็มเรือนไมล์ให้ดีอย่าให้มีเสียง เราก็ต้องทำงานเปิดเนี่ยครับตัวครอบนี้ออกมานะ ลูกค้าที่ซื้อเรือนไมล์ผมไปย้ำนะครับห้ามแกะนะครับห้ามแกะวอยพวกนี้นะครับแกะวอยคือ ประกันขาดทันทีนะครับเราจะไม่รับผิดชอบไปทั้งสิ้นนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นี่ห้ามไปยุ่งมันเลยนะผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวสงสัยอีกทำไมตรงนี้ห้ามยุ่งผมไม่บอก ดูสิ ใส่มาซะแน่นเชียว คราวนี้มาลองดูกัน ว่าจะมีเสียงอยู่ไหมแต่ผมมั่นใจว่าไม่มีแล้ว ยังมีเสียงอยู่ผมไม่ได้ยิน ลองตัวเปล่าดูถ้ามีเสียงอยู่แสดงว่าเป็นที่มอเตอร์แล้วแหละครับ ตัวเปล่าไม่มีเสียงนะครับ เขาน่าจะแกะ ข้างหลังมาแล้วก็ ใส่ไม่ลงล็อก คงต้องแกะหมดเลยครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะลอง <coughs> แกะนะครับ แกะบอร์ดออกมาบอร์ดเปล่าๆเลย แล้วก็จะลองจ่ายไฟดูนะว่ามันยังจะดังอยู่หรือเปล่านะครับ เผื่อบางที ลูกค้าที่ซื้อไปเขาแกะบอร์ดออกมาทำอะไรหรือเปล่า มีอะไรติดขัดอะไรยังไงเลยเราจะได้รู้กัน ถ้าสมมุติว่าแกะบอร์ดเหลือแต่บอร์ดแล้ว ยังมีเสียงดังอีก ก็น่าจะเป็นที่ตัวมอเตอร์ วัดความเร็วแล้วล่ะครับ คราวนี้ก็คือ งานใหญ่แหละนะ ซึ่งผม ทำไม่เป็น บอกตรงๆเลยไม่ต้องอาย เดี๋ยวขออนุญาต แกะตัวบอร์ดออกก่อน ไม่ต้องทำให้ดูนะเพราะว่า เคย ทำคลิปวิธีแกะเรือนไมล์เป็นชิ้นๆแล้วนะครับ นี้เราก็แกะนะครับเหลือแต่บอร์ดเพียวๆแล้วนะ จอก็แกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองจ่ายไฟกันดูซิว่ายังมีเสียงหรือเปล่า อันนี้คือบอร์ดเพียวๆแล้ว ก็ยังมีเสียงอยู่นะครับ ผมลองใส่เข็มดูซิ พอใส่เข็มจะได้ยินเสียง เยอะขึ้นนะครับ น่าจะเป็นที่ตัวมอเตอร์ <coughs> วัดความเร็วแล้วครับ ที่มีปัญหา เดี๋ยวลองแก้ปัญหากันดูครับ ว่าจะหายไหม ถ้าไม่หายก็ต้องส่งคืนครับเพราะว่าเนี่ยครับตัวมอเตอร์ความเร็ว ต้องแกะเปลี่ยนตัวนี้นะครับซึ่ง มันจะกลายเป็นบอร์ดยำคราวนี้ครับ <coughs> ให้ทางลูกค้าเข้าไปซ่อมเองดีกว่านะครับเพราะอันนี้คืองานใหญ่เลย พอแกะปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นบอร์ดยำทันทีครับไม่มีราคาแล้วคราวนี้ หลังจากที่แกะออกมานะครับเหลือแต่บอร์ดแล้วนะ เช็คดูแล้ว ผมคิดว่า น่าจะเป็นตัวนี้ครับที่ทำให้มีเสียงดังนิดนึงนะครับ ซึ่งผม ไม่สามารถแกะได้ เพราะทำไม่เป็น แล้วก็ไม่มีเครื่องมือนะครับ เพราะว่าไม่ใช่จะเอา แบบตีเอาออกได้ง่ายๆนะครับ มันมีขั้นตอนซับซ้อนหลายอย่าง แล้วเวลาใส่เข้าไปถ้าไม่ดีก็ เสียไปเลยจากที่มันใช้งานได้มันก็จะเจ๊งไปเลยนะครับ สรุปว่า อาการไมค์เสียงดังของ 0708 ตัวนี้ ผมไม่มีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า ซ่อมเองไม่ได้ไม่ชัวร์ อย่าแกะอย่ารื้อนะครับเพราะถ้ารื้อเนี่ย มันจะซ่อมไม่ได้แล้วมันจะเสียนะครับ ฝากเขาด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชัวร์อย่าทำ <laughs> ผมก็ไม่ชัวร์ผมก็ยังไม่ทำเลยเห็นไหม อันโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ แกะเรือนไมล์ 07-11 รุ่นเข็มกวาดแก้ปัญหาอาการ เวลาเข็มกวาดแล้วมีเสียงดัง ทำไม่ได้ครับส่งคืนเจ้าของ ก็เป็นแนวทางเนาะ ไม่ชัวร์อย่าทำครับโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปอะไรแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมอีก ฝากนิดนึงสำหรับคนที่เข้ามาดูเนาะ รบกวนช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยเพราะว่า ใน YouTube Studio เขาบอกว่า ผู้ชมเยอะแต่มีคนติดตามแค่ 5% เอง <laughs> ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เรือนไมล์ตัวนี้นะครับ คือเรือนไมล์ที่ผมบอกว่ามันยังมีเสียงนะครับ ผมก็ได้ทำการฉีดน้ำยาไล่ความชื้นนะครับเข้าไปตรงที่เรือนไมล์แล้วก็ ทิ้งไว้ สัก 3-4 วันได้นะครับวันนี้วันที่ เนี่ยครับ อังคารที่ 19 ตุลานะครับฉีดไว้ 3-4 วันได้นะครับ ปรากฏว่าผมลองจ่ายไฟดู ก็ไม่มีเสียงแล้วนะครับ เผอิญว่าเรือนตัวนี้ผมไม่ได้ส่งคืนลูกค้าเพราะว่า คืนเงินให้ลูกค้าไปนะครับเกรงใจลูกค้านะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะโอเคแล้วมั้ง จะลองมาเทสใส่รถคัน DMAX ของผมดูนะครับเพราะพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปธุระในตัวจังหวัด วิ่งไปกลับก็ ทางธุระด้วยก็เกือบ200 กิโลมั้ง เลยคิดว่า ไหนก็ซ่อมแล้ว ลองเอามาใส่ดูซิว่ามันจะโอเคไหม เดี๋ยวผมจะ แกะใส่รถผมเลยนะครับเรามาดูกัน ตัวนี้เป็นเรือนไมล์ที่ผมใส่ในรถนะครับ จอจะเป็นสีขาวๆนะเพราะว่าพอดีลูกค้าเขาตอนแรกใช้ทำจอสีขาวแล้วเขาก็เปลี่ยนใจเอาเป็นจอส้มผมก็เลย เอามาใส่ให้ผมเองคราวนี้เดี๋ยวผมจะแกะออกนะครับแล้วใส่ ตัวที่ว่ามันมีเสียงเข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเรือนไมล์ก่อนนะ ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะว่าพอดีให้ลูกสาวถ่ายให้ลูกสาว ไม่ค่อยได้ช่วยผมถ่ายคลิปเท่าไหร่ปกติจะเป็นแฟนผมแต่ว่ามันเย็นแล้วแฟนก็กับข้าว และผมอยู่ที่โรงรถนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยว แกะตัวเก่าออกนะครับ เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ไม่ขายนะเพราะว่า เหลือตัวเดียวแล้วเนาะเป็นไม้ เผื่อตัวนี้มัน เสีย เดี๋ยวขันตัวบนไว้ก่อน ผมใช้ดูเข็มนะ เห็นไหมครับเข็มตรงหมดนะ เดี๋ยว คอยฟังเสียงนะจะไม่มีเสียงคลื่นแล้วนะผมว่านะ นะครับ เข็มตรงหมด กว่าได้ปกตินะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรา ประกอบเรือนไมล์ใส่ฝาครอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันกวาดดูอีกทีนะ รู้ว่ามีเสียงหรือเปล่าหรือมีปัญหาหรือเปล่า นะครับเงียบกริบเลย สตาร์ทเครื่องดูครับ ผมว่า น่าจะใช้งานได้ปกตินะ เดี๋ยวยังไง พรุ่งนี้ ผมเข้าจังหวัด เอารถไปลองวิ่งดูกันครับแต่คิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ